ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานครเป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อมบุคคลหรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญไฉนในครั้งนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อถนนบรมราชชนนีกันค่ะ ถนนบรมราชชนนีเป็นถนนที่สร้างขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาจราจรเพื่อให้ประชาชนที่จะเดินทางสู่จังหวัดปริมณฑลโดยรอบกรุงเทพมหานครและจังหวัดอื่นๆสัญจรได้อย่างสะดวก ระยะทางของถนนบรมราชชนนีมีเส้นทางเริ่มต้นจากสี่แยกบรมราชชนนีซึ่งเป็นทางแยกบริเวณถนนจรัญสนิทวงศ์ ในอดีตที่บริเวณสี่แยกบรมราชชนนีคนทั่วไปมักเรียกว่าสี่แยก35โบตามอาคารที่ชื่อว่า35โบ เส้นทางของถนนบรมราชชนนีมีระยะทางไปบรรจบกับทางหลวงหมายเลข4ที่อำเภอนครชัยศรีในจังหวัดนครปฐม ถนนบรมราชชนนีได้เริ่มก่อสร้างขึ้นในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2522 สร้างถนนเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2527 มีชื่อสามัญเรียกว่าทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 338 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2534 ทางกระทรวงมหาดไทยได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานชื่อถนนบรมราชชนนีเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่มีคุณูปการต่อสังคมและประเทศชาติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้ชื่อทางหลวงหมายเลข 338 ว่าถนนบรมราชชนนี สถานที่สำคัญที่ผ่านถนนบรมราชชนนีเช่นตลาดน้ำตลิ่งชันสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือที่รู้จักกันในชื่อสถานีขนส่งสายใต้นอกจากนี้ยังมีศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรแหล่งเรียนรู้ที่สนับสนุนการสร้างความรู้ใหม่ด้านมนุษยวิทยาโบราณคดีประวัติศาสตร์ความรู้ท้องถิ่นของประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้